หลักโลหิตบทที่สิบเก้าเมฆหมอกปริศนาเตียที่ชุยกล่าวว่า เจ้าไม่อาจกลับสำนักไปได้ ผู้โสล้วนทราบเรื่อง อืมเราร่วงรู้ลิขิตของฟ้าครึ่งหนึ่งเรื่องราวในต่ำใต้ล้วนทราบกระจ่างตังหึงเอี้ยงงงันวูบตนทราบว่าวาจาฝ่ายตรงข้ามประโยคนี้กล่าวสัพยอกแต่มันสามารถบอกความลับของตนนับเป็นที่น่าแตกตื่นสงสัยนักเตียที่ชุยเอ่ยสืบไป พลังฝีมือของเจ้าสูญเสียไปแล้วมิผิดพลาดพลั้งในเงื้อมือศิษย์ร่วมสำนักถูกแล้วขณะตอบวาจาในใจยิ่งตื่นเต้นสงสัยหรือมันทราบเรื่องราวทั้งมวลในต่ำใต้จริงๆเตียที่ชุยกล่าวว่า ให้เล่าหูตรวจดูก้าวพางตรวจดูจุดที่ประจรทั่วทางร่างตังหึงเอี้ยจากนั้นพลิกหนังตาตังหึงเอี้ยขึ้นขมวดคิ้วกล่าวว่า เจ้าถูกพิษพิสดารแทรกซึมตังหึงเอี้ยเข้าใจในบัดดล ธงอาญาที่เตี่ยเพียวยึดถือชาพิษพิสดารไว้ไม่เช่นนั้นยามสะบัดคลี่กลางย่อมไม่สยบตนได้ที่แท้เป็นพิษอันใดก็มิอาจทราบแล้ว จากการนี้แสดงว่าสำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์ควบคุมคนในสำนักโดยไม่คำนึงถึงวิธีการนานาดังนั้นกล่าวอย่างมึนงง ผู้เยาว์ถูกพิษพิสดารอืมผู้โสรู้จักพิษชนิดนี้หรือไม่ พิษในใต้ล่าแยกจำนวนออกมามากมายสุดขนานับ แม้เป็นยอดฝีมือวิชาพิษก็ไม่แน่นักว่าจะรู้จักหมดสิ้นตังหึงเอี้ยอดผิดหวังไม่ได้กล่าวว่าผู้โสยื่นมือช่วยเหลือผู้เยาว์มิใช่เป็นเหตุบังเอิญกระมัง แน่นอนไม่เช่นนั้นเล่าหูมีอาชีพพยากรณ์ย่อมไม่พยากรณ์มาถึงเทือกเขารกร้าง ผู้เยาว์ขอเรียนถาม ทางนี้พอพวกเรามีไปทานพ้องต้องกัน ไปทานพ้องต้องกันผู้เยาว์ไม่เข้าใจเตียที่ชุยกล่าวว่า ภายหน้าเจ้าย่อมเข้าใจอ้อบัดนี้จะวกเข้าเรื่องสำคัญบุตรชายประมุขป้อมไร้เทียมทานช่างซาหายสาบสูญในสมีร้อยดีย่อมต้องถูกตัวขนโดยละเอียดเจ้าหากถูกจดจำออกก็จะยุ่งยากนักพร้อมกันนั้นสำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ปล่อยปละละเว้นเจ้า แต่เจ้าสูญเสียพลังฝีมือก้าวได้ว่าเปี่ยมอันตรายทุกฝีก้าวปัญหาในตอนนี้อยู่ที่จะขจัดพิษพิสดารภายในกายฟื้นฟูพลังฝีมือดังเดิมได้อย่างไร นี่เจ้าสามารถสนทนาถึงสำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ ตังหึงเอี้ยฝืนหัวเราะกล่าวว่า ผู้เยาว์เข้าสังกัดสำนักเพราะความคับแค้นจำเป็นแต่เคยสาบานว่าตกลงอย่างนั้นจะไม่สนทนาถึงผู้เยาว์รู้สึกเสียใจยิ่ง ไม่จำเป็นเจ้าคงไม่อาจหวนกลับสำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์แล้ว ย่อมไม่อาจหวนกลับ เล่าหูมีเวลาไม่มากนักเช่นนี้เถอะเล่าหูจะปลอมแปลงรูปโฉมให้กับเจ้าจากนั้นแนะนำเจ้าไปยังสถานที่หนึ่งให้เจ้าเสี่ยงโชควาสนาดูเรื่องราวหากสำเร็จเจ้าค่อยกลับมานาครบุริมเสิร์ฟเสาะหาเล่าหูตั้งเฮงเอียกล่าวอย่างพุ่งพ่านตื้นตัน พระคุณยิ่งใหญ่ขอจารึกจดจำไปชั่วชีวิตเตียที่ชุยเจสกัดจุดตั้งเฮงเอี้ยหลายแห่งจากนั้นล้วงขวดใบเล็กจากอกเสื้อเทยาเม็ดสีเขียวเม็ดหนึ่งยืนส่งให้กับตังหึงเอี้ยกล่าวว่า เกินเกณฑ์ลงไปสามารถสะกดพิษร้ายมิให้กำเริบลุกลาม ตังหึงเอี้ยอ้าปากกลืนลงไปเตียที่ชุยล้วงเสื้อผ้าชุดครามจากถุงผ้ากองโตที่สะพายติดตัวชุดหนึ่งให้ตังถึงเอี้ยผัดเปลี่ยนจากนั้นล้วงหน้ากากมนุษย์ใบหนึ่งสวมใส่ให้เมื่อเป็นเช่นนี้ตังหึงเอี้ยก็กลับกลายเป็นบุรุษอายุสามสิบเศษผู้หนึ่งเตียที่ชุยกล่าวว่า เจ้าเรียกว่าเซี่ยวเอี้ยใช่หรือไม่ ถูกแล้วบัดนี้เจ้ารับฟังไว้ให้เจ้าออกเดินทางผ่านเมืองซี่น้ำเกียงสีเข้าสู่เมืองแปะตีเสียที่นอกเมืองห่างไปห้าลี้มีศาลเจ้าหลังหนึ่งในศาลเจ้าพำนักไว้ด้วยชายชราแขนเดียวผู้หนึ่งเจ้าไปวอนขอร้องมันอาจบางทีมันขจัดพิษให้กับเจ้าได้แต่ต้องจดจำไว้เฒ่าผู้นี้นิสัยประหลาดพิกล ให้ยโสธรงใส่ยิ่งก้าวร้าวเสียมารยาทยิ่งประเสริฐอย่าได้คำควรขอร้องอย่างเด็ดขาด ตั้งหึงเอี้ยพงอยสะรับทราบในใจกับพี่ผงสงสัยเหลือประมาณในใต้ล่าถึงกับมีบุคคลประหลาดเช่นนี้เตียที่ชุยกล่าวสืบไปเฒ่าผู้นี้ไร้น้ำใจไมตรีแต่แท้ที่จริงแล้วหาชั่วร้ายไม่เป็นยอดฝีมือวิชายุคนี้แต่ผู้รู้จักมันมีไม่มากนัก หากมันไม่ยอมช่วยเหลือก็อับจนปัญญาการนี้ขึ้นอยู่กับโชควาสนาของเจ้าเท่านั้น ตังเฮงเอียกล่าวด้วยจิตใจอันพุ่งพ่าน มิทราบผู้โสนั้นมีฉายาอันใด เจ้าไม่ต้องถามไทยมันถือสาการที่ถูกเรียกหาฉายานามที่สุดทั้งนี้เพราะมันปกปิดชื่อแท้มาหลายสิบปีแล้ว ผู้เยาว์จะเริ่มต้นวิงวอนขอร้องอย่างไร นี่เจ้าบอกว่าคนที่ประกอบการค้าโดยไม่มีต้นทุนผู้หนึ่งแนะนำไปก็แล้วกัน คนที่ประกอบการค้าโดยไม่มีต้นทุนถูกต้องม้าตัวนี้ไม่อาจโดยสารแล้วเจ้าต้องเดินทางด้วยเท้าเปล่าวาจาเล่าหูเจ้าจดจำได้แล้วกะมัง จดจำได้หมดสิ้นแล้ว ประเสริฐมากพวกเราภายหน้าพบกันใหม่อ้อยังมีเมื่อพบเห็นเฒ่าประหลาดนั้นให้ลบยาปลอมแปลงโฉมหน้าออกด้วยจบคำทรันวูบหายรับไป ตังหึงเอี้ยยืนเสื่องซึมชั่วขณะจึงหยิบฉวยห่อสัมภาระเงินทองจากหลังม้าและตบตะโพกม้าเบาม้าตัวนั้นสะบัดขนคอจากไป เมื่อสูญเสียพลังฝีมือกลับกลายเป็นผู้คนธรรมดายามเดินทางกลางเทือกเขาย่อมลำบากยากเข็ญยิ่งนักตลอดลายทางหวนนึกทบทวนแต่วาจาของเตียที่ชุย พวกเรามีปณิธานพ้องต้องกัน ขบคิดสาเหตุเลสไนของการนี้ไม่ออกต่างไม่เคยประสบพบหน้าตนเพิ่งออกท่องเที่ยวฉะไหนมีปณิธานพ้องต้องกัน ยามพบค่ำค้างแรมในเมืองกันดารแห่งหนึ่งวันที่สองเดินทางต่อเมื่อเลยยามเที่ยงจึงเหยียบย่างสู่เส้นทางหลวงรอนแรมเดินทางเจ็ดวันจึงรู้ถึงเขตมณฑลซี่ชวนคำนวณตามระยะทางยังห่างจากเมืองแป๊ะตีเสียห้าหกวันอาทิตย์แผดแสงแรงกล้ากลางท้องฟ้าอากาศร้อนอบอ้าวสุดทนทานตั้งหึงเอียบาดหยาดเหงื่อมุ่งหน้าไปเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้ายิ่งนักเบื้องหน้าเป็นเนินดินแถบหนึ่งตั้งหึงเอียต้องงอเอวก้มศีรษะปีนป่ายขึ้นไปอย่างยากเย็นโจบจนขึ้นถึงเนินดินจะระบายลมหายใจยาวยืดเอวเงยหน้าขึ้นประกายตายามขวาดมองถึงกับแตกตื่นจนขวัญฝ่อลมหายใจชะงักขาดห่วงไป เหงื่อร้อนระอุทั่วศีรษะกลับกลายเป็นเหงื่อเย็นเยียบสมองพองโตแทบระเบิด เกี้ยวไหลหลากสีประดับประดาด้วยอัญมณีคันหนึ่งจอดแน่วนิ่งอยู่กึ่งกลางทางห่างจากตังหึงเอี้ยไม่ถึงแปดเชียดาวนี้ชุดเขียวสี่นางยืนหยัดอยู่รอบเกี้ยวสตรีชุดม่วงยืนนำหน้ามีส่วนหนึ่งที่ผิดแผกไปคือโฉมหน้านางคุมแพรม่วงผืนหนึ่งเกี้ยวอสูรตังหึงเอี้ยรอบร้องในใจคำหนึ่งขึ้นครานี้ต้องตายแน่แล้วคิดไม่ถึงว่าจะพบพานประมุขสำนักในที่นี้จะรุดหน้าก็ไม่ได้จะถดถอยก็ไม่ทันท่วงที สองเท้าตังหือเอี้ยขายงอกรากกับพื้นตึงแน่นกับที่ไม่อาจขยับเคลื่อนไหวทั่วทางร่างขายแข็งทื่อไปแล้วสตรีชุดม่วงผู้เป็นเทวทูตเกี้ยวอสูรกวาดสายตาอันเกลี้ยกล่อมเพ่งมองจ้องหน้าตังหึงเอี้ยขายอาวุธแหลมคมสองเล่มจนผู้คนสั่นสยิวด้วยความหวั่นไหว ตังหึงเอี้ยคำนึงในใจ หรือนางสังเกตพบโฉมหน้าแท้จริงของตน และดักรอตนอยู่ที่นี้โดยเฉพาะ ตั้งหึงเอี้ยบังเกิดความเย่เยียบไปทั่วสัมพังกายเทวทูตเกี้ยวอสูรเอ่ยปากแล้วทุกถ้อยคำเย็นชาจะเยียบ ประกาศชื่อแท้ความเป็นมาตั้งหึงเอี้ยฟังออกว่าซุ้มเสียงเทวทูตเกี้ยวอสูรไม่ถูกต้องแต่แล้วคาดคิดว่าคนผู้นี้มีกำลังภายในลึกล้ำสามารถเปลี่ยนซุ้มเสียงได้ฟังจากน้ำคำฝ่ายตรงข้ามจำแนกไม่ออกว่าตนเป็นศิษย์ทรยศผู้ปลอมแปลงโฉมหน้าผลัดเปลี่ยนขึ้นกายจิตใจค่อยสงบลงตะกุกตะกักว่าผู้ต่ำต้อยเป็นชาวป่าเทวทูตเกี้ยวศูนย์ยื่นมือออกตะปบปราด ตั้งหึงเอี้ยสูญเสียพลังฝีมือไปย่อมไม่สามารถดิ้นรนขัดขืนจึงถูกคว้ากลุ่มชีพจรข้อมือพริบตานั้นแตกตื่นจนขวัญกระเจิดกระเจิงเทวทูตเกี้ยวศูนย์พันคายมือออกเบือนหน้าไปยังเกี้ยวอสูรกล่าวว่า มันไม่ใช่ชนชาวบุริม ไม่รู้จักวิชาฝีมือภายในเกี้ยวแววเสียงแผ่วทุ้มของสตรีนางหนึ่งดังว่า เช่นนี้ยิ่งประเสริฐใช้มันไปกระทำเถอะ ตั้งหึงเอี้ยงงงันวูบใหญ่สมเสียงนี้แปลกหูยิ่งนักไม่เคยได้ยินมาก่อนฝ่ายตรงข้ามบอกว่าใช้ตนไปกระทำไม่ทราบกระทำเรื่องอันใด เทวทูตเกี้ยวศูนย์รับคำเบือนหน้ามากล่าวว่า เจ้าคิดมีชีวิตสืบไปหรือไม่ ตั้งหึงเอี้ยแซงเป็นถอยกายไปอย่างหวั่นไหวกล่าวว่า ย่อมแน่นอน หากคิดใคร่มีชีวิตเจ้าต้องกระทำเรื่องราวหนึ่งหลังจากนั้นจะรอดพ้นจากความตาย จะให้ผู้ต่ำต้อยกระทำเรื่องราวใด ขณะตอบวาจาในใจเต้นระทึกเกรงว่าฝ่ายตรงข้ามจะจดจำแนกจดจำตนได้จากซุ้มเสียง เทวทูตเกียวศูนย์กล่าวอย่างเยือกเย็น ตอนนี้เจ้าไม่จำเป็นต้องถามเมื่อถึงเวลาสมควรทำอย่างไรย่อมมีคนบอกกับเจ้าเองตั้งหึงเอี้ยเปี่ยมความพิศวงสงสัยหรือฝ่ายตรงข้ามจงใจหลอกล่อใช้วิธีลงทันอันโหดเหี้ยมอำมหิตใดจัดการตนตอนนี้ตนเป็นผู้คนธรรมดาที่ปราศจากพลังฝีมือจะสามารถกระทำเรื่องราวใดได้อีกประการศิษย์สำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์มีมากมายยิ่งเป็นเรื่องราวใดจึงกระทำไม่ได้จนต้องยืมมือคนธรรมดาผู้หนึ่งตั้งหึงเอี้ยยิ่งขบคิดยิ่งรู้สึกว่าไม่ถูกต้องประวันพันพึนอยู่ทุกขณะจิตเทวทูตเกี้ยวศูนย์ส่งเสียงกู่ร้องแหลมเล็กขึ้น เงาร่างสายหนึ่งพุ่งปราดมาดุจสายฟ้ากลับไปบรดกลางคนชุดดำผู้หนึ่งคารวะอย่างนอบน้อมกล่าวว่า ท่านเทวทูตมีคำสั่งใดตั้งเฮิงเอี้ยรอบปลายตามองบุรุษผู้นี้เขาหน้าแปลกตาไม่เคยพบพานมาก่อนมิทราบเป็นบุคคลชนชั้นใดในสำนัก เทวทูตเกี้ยวศูนย์กล่าวเสียงทุ้มหนัก นำพาคนผู้นี้ไปปฏิบัติงานระมัดระวังตัวให้มากมันไม่รู้จักวิชาฝีมือน้อมรับคำสั่ง ไปได้แล้วบุรุษกลางคนน้อมรับคำเบือนหน้าพิจารณาดูตังหึงเอี้ยแล้วโบกมือกล่าวว่าไปกันเถอะ ตังหึงเอี้ยมิอาจขัดขืนบ่ายเบี่ยงติดตามอยู่เบื้องหลังฝ่ายตรงข้ามเดินทางระยะห่างอดถามไม่ได้ว่าที่แท้จะให้ผู้ต่ำต้อยกระทำเรื่องราวใด บุรุษกลางคนกล่าวโดยศีรษะไม่เบือนกลับ ถึงเวลาย่อมทราบเองไม่ต้องถามมากความผู้ต่ำต้อยกระทั่งโตเมืองใหญ่โตยังไม่เคยเห็นมาจะกระทำเรื่องราวใดได้ เจ้าต้องทำได้แน่นอน ท่านกระทำเองอย่าไม่ใช่รวบรัดกว่า วาจาไร้สาระอย่าได้กล่าวตังหึงเอี้ยได้แต่เงียบงันไปเมื่อลงจากเนินดินบุรุษกลางคนได้จูงม้าตัวหนึ่งออกจากดงไม้ขมวดคิ้วกล่าวว่า เจ้าเดินเหินเช่นนี้เมื่อใดจึงจะบรรลุถึงขึ้นม้าเถอะทั้งสองโดยสารม้าตัวเดียวกันม้าตัวนั้นต้องมาทุกข์หนักจึงไม่รวดเร็วขึ้นเท่าใดบุรุษกลางคนอับจนปัญญาได้แต่ให้ตังหึงเอี้ยโดยสารคนเดียวมันทุ่มเทฝีเท้ารถเล่นตามติด ตลอดลายทางตังหึงเอี้ยคิดใครหลบหนีอยู่ทุกลมหายใจ แต่ฝ่ายตรงข้ามเฝ้าคุมเชิงอย่างเข้มงวดไม่มีโอกาสแม้สักคราเดียว วันนี้พอข้ามลำน้ำใหญ่มาถึงเชิงเขาบู่ซัวบุรุษกลางคนฝากหมาไว้ตะเตรียมเสบียงกรังจากนั้นใบโฉมเข้าบู่ซัวตังหึงเอี้ยที่สูญเสียพลังฝีมือยามปีนป่ายเขาเขินเนินสไลยอมลำบากยากเย็นยิ่งใกล้เที่ยงมาถึงริมผาสงตะงานแห่งหนึ่งบุรุษกลางคนฉุดหลังตังหึงเอี้ยไว้ชี้มือไปยังเบื้องหน้ากล่าวว่า เจ้าเห็นหุบเขาอับเบื้องหน้าแล้วกะมัง เห็นแล้ว มีของสิ่งหนึ่งให้เจ้านำไปมอบต่อเจ้าของหุบเขาตังหึงเอี้ยกล่าวอย่างสงสัยใจ เจ้าของหุบเขาเป็นบุคคลใด นักพจน์ผู้หนึ่งนักพจน์อืมของสิ่งนั้นต้องมอบต่อนักพจน์นั้นด้วยตัวเองตังหึงเอี้ยทราบว่าเรื่องราวย่อมไม่ง่ายได้ปานนี้ความในที่แฝงอยู่ตอนนี้ไม่อาจทราบได้ พฤติการของมุกสำนักขานี้อยู่ที่ใด เป็นไปได้หรือไม่ว่านี่คือสาขาแห่งหนึ่งของสำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์หากเป็นเช่นนั้นตนนับว่าเข้าสู่กับดักเองพอได้คิดรอบสิวกายอย่างหนาวเหน็บตะกุกตะกักว่า ผู้ต่ำต้อยพอส่งมอบสิ่งของไปเป็นอันเสร็จสิ้นเรื่องราวแล้ว อืมพอเสร็จเรื่องจะสมนาคุณเจ้าสิบตำลึง อ้อรับวางไว้เจ้าไม่อาจหวนกลับแต่กลางคันหากไม่มีหลักฐานแสดงว่าได้รับสิ่งของของฝ่ายตรงข้ามตัวเอี้ยเจ้านายใหญ่จะฆ่าเจ้าทราบแล้วบุรุษกลางคนเอ่ยสื่อไปจดจำไว้ไม่อาจบอกต่อผู้ใดทั้งสิ้นและไม่อนุญาตให้แกออกในระหว่างทางไม่เช่นนั้นจะประสบเพศภัยถึงแก่ชีวิต ผู้ต่ำต้อยจะจดจำไว้ ยังมีฝ่ายตรงข้ามหากถามไถ่ความเป็นมาของเจ้า เจ้าก็บอกว่าเกียวอสูรใช้เจ้าส่งมาก้าวพางหลวงวัตถุรูปสี่เหลี่ยมใช้แพรตวนสีแดงห่อหุ้มไว้และจดหมายไม่ได้พิผนึกฉบับหนึ่งจากอกเสื้อส่งให้กับตังหึงเอี้ยสั่งว่า รับเอาไว้ไปได้แล้วเราจะรอเจ้าอยู่ที่นี้ตังหึงเอี้ยยื่นมือรับมารู้สึกห่อผ้าแพรตวนหนักอึ้งยิ่งจึงโพ่งขึ้นเป็นของใดจึงหนักอึ้งปานนี้ ของนี้ส่งค่ามหาศาลบอกกับเจ้าก็ไม่เข้าใจไปเถอะ ตังหึงเอี้ยสองมือประคองของสิ่งนั้นสาวเท้าไปยังป่าหุบเขาจิตใจระทึกตูมตามสาเหตุสำคัญคือตนสูญเสียพลังฝีมือมิสามารถต้านรับเหตุไม่คาดหมายใดๆฝ่าป่าดึกดำบรรพ์อันหนาทึบผ่านโขดหินนเกระกะแถบใหญ่ทิวทัศน์เบื้องหน้าพันแปรเปลี่ยนไป และเห็นพันบุผาเพาะปลูกตกแต่งเป็นระเบียบสวยงามตาห้อมล้อมตึกศิลาหลังหนึ่งภาพพจน์เบื้องหน้าละไม้ขายวิมานแมนสงบสงัดหน้ารื่นลมแต่ในความสงบเยือกเย็นได้ซุกซ่อนอันใดไว้